ขบวนพาเหรดโรงเรียนแรก โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา
โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา นำทีมโดยดร.สุพนัส สุภรานนท์ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครู ผู้บริหาร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
อนุบาลนครราชสีมา
หลานย่าโมไม่เคยหักอกใคร ผิวจะคล้ำแต่มีดีที่ข้างใน ช่วยหารักแท้จริงใจ ฝากไทยโคราชกันเด้อ
สุดท้ายนี้ โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา ขอเชิญทุกท่าน พูดภาษาโคราช กินอาหารโคราช เที่ยวเมืองโคราชด้วยกันเด้อจ้า
ต่อด้วยขบวนที่ 2 จากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศนครราชสีมา
สวัสดีครับท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ พาทุกท่านเข้าสู่แมวสร้างเมืองตัวเล็กจากเหล่าหนูๆจากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศนครราชสีมา ขบวนที่ 1 หยิบยกเรื่องราวทางด้านซอฟต์พาวเวอร์ด้านภาพยนตร์ และซอฟต์พาวเวอร์ด้านต่อไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของไหมปักธงชัยนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ หมี่โคราชนั่นเองซอฟต์พาวเวอร์ด้านต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะนะครับ วันนี้เป็นศิลปะนะครับ ในด้านของปราสาทหินเรื่องของเราของวัฒนธรรมนะครับ ปราสาทหินพิมาย และยังมีซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านกีฬานะครับ รวมไปถึงนะครับ การสร้างสรรค์ประติมากรรมของเครื่องปั้นดินด่านเกวียนด้วยนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ทางด้านดนตรี
ต่อไปขบวนที่ 3 นะครับ ขบวนพาเหรดจากโรงเรียนมาลีวิทยา
เสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับมาลีวิทยา
พาเหรดมาลีมีมนตรา ร่วมสรรหาของดีมีมาโชว์
และขบวนถัดไปจากโรงเรียนอนุบาลบ้านคุณหนู
โคราชต้อนรับ
โอมเอิง
ธรรมชาติชวนหลงไหล เขาใหญ่เมืองมรดกโลก อุดมสมบูรณ์เขียวขจี มนต์เสน่ห์แห่งความงดงามของธรรมชาติ ศูนย์รวมพลังใจและความศรัทธา พรคุณย่าโม วีรสตรีผู้กล้าหาญของชาวโคราช ที่บารมีแผ่ไปทั่วไทย ให้คนนับล้านมากราบไหว้ขอพลัง
ต่อไปนะครับพบกับโรงเรียนอนุบาลทิพย์ปัญญา
เริ่มต้นด้วยเทพธิดาดอกสาทร ซึ่งดอกสาทรเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนครราชสีมา โคราชแคท แมวโคราชหรือแมวสีสวาดโบราณเรียกว่าแมวมาเลศมีต้นกำเนิดมาจากโคราช หมี่โคราชเป็นหนึ่งในอาหารพื้นบ้านประจำเมืองย่าโม ซึ่งมีลักษณะเด่นเป็นเส้นหมี่เหนียวนุ่ม น้ำปรุงรสจัดจ้าน
มาจ้ามาจ้ามากินผัดหมี่
ทำให้เส้นหมี่โคราชมีชื่อเสียง
อร่อยอร่อยอร่อยแท้ๆแกเอ้ยของแท้โคราชบ้านเอ๋ง
และได้รับความนิยม จนเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป เป็นสินค้าโอท็อป สร้างอาชีพและรายได้ให้กับชุมชน กลายเป็นของดีเลื่องชื่อเมืองย่าโม สมกับเป็น recommend เมนูของคนโคราช Ancient โคราช ปราสาทหินพิมาย หนึ่งในปราสาทหินที่โด่งดังและยิ่งใหญ่ที่สุดของไทย ตั้งอยู่ที่อำเภอพิมายโคราช อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือคุณย่าโม สตรีผู้เป็นเคารพรักของประชาชนชาวโคราช และเมื่อนำพยัญชนะภาษาอังกฤษด้านหน้าของแต่ละริ้วขบวน จะรวมเป็นหนึ่งได้เป็นคำว่าโคราช ตามลายสัญลักษณ์บนกางเกงแมวโมโนแกรม
และต่อไปนะครับพบกับขบวนพาเหรดนะครับจากโรงเรียนเตชะวิทย์นะครับ ซึ่งโรงเรียนเตชะวิทย์นะฮะจัดการเรียนการสอนในระดับเตรียมอนุบาลนะครับถึงประถมศึกษาปีที่ 6 โดยใช้หลักสูตร English Program เป็นโปรแกรมเดียวทั้งโรงเรียนครับ ทุกท่านขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนเตชะวิทย์
ขบวนพาเหรดโรงเรียนเตชวิทย์เริ่มด้วย FC สโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาสด้า FC ฉายาเจ้าแมวพิฆาตสวาทแคท ลำดับต่อไปโคราชโมโนแกรม ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในการประกวด Challenge โคราชโมโนแกรมโคราช Global Geo Park อุทยานธรณีแห่งที่ 4 ของโลก ได้รับการรับรองจากองค์การยูเนสโก เรียกได้ว่าเป็นดินแดนแห่งเควสตาและฟอสซิล รวมถึงไม้กลายเป็นหิน ปราสาทหินพนมวันเป็นต้น ซึ่งจะเป็นมรดกทางธรณีวิทยา ในด้านมรดกทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญานั้น จะมีเพลงโคราช เส้นหมี่โคราช และผ้าไหมไทยวน ที่มีมายาวนานคู่เมืองโคราช เมืองโคราชเล่าตำนานเป็นวิถี ประเพณีมีชีวีให้สืบสาน เสียงดังก้องทั่วนภาเยาวมาน จึงเล่าขานระบือนามคุณย่าโม
และถัดไปนะครับพบกับขบวนพาเหรดนะครับ โรงเรียนที่ 7 จากโรงเรียนเทศบาล1บูรพาวิทยากร
เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน
และขบวนถัดไปนะครับ โรงเรียนนะครับ รวมมิตรวิทยา
โรงเรียนรวมมิตรวิทยา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฮอกวอตส์มาในธีมแฮร์รี่พอตเตอร์ โดยผู้อำนวยการอาจารย์วราพรรื่นระเริงศักดิ์ โรงเรียนรวมมิตรวิทยา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เอกลักษณ์ของโรงเรียน สะอาด มีคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทดี มีความเพียร เรียนรู้วินัย ใจมั่นคุณธรรม สีประจำโรงเรียนคือสีฟ้าชมพู วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนรวมมิตรวิทยา มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เกิดคุณธรรม มีวินัย เชี่ยวชาญการคิด และใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
เราจะต่อเนื่องด้วยที่โรงเรียนเกียรติคุณวิทยา
ต้อนรับโรงเรียนเกียรติคุณวิทยาครับ
วันนี้นะครับเราได้นำเสนอนะครับในส่วนของป่าเขาใหญ่นั่นเองนะครับผมซึ่งป่าเขาใหญ่นะครับควบคุมถึง 4 พื้นที่เลยนะครับ 4 พื้นที่จังหวัดเลยนะครับ อย่างเช่น สระบุรีนครราชสีมาปราจีนบุรีและนครนายกครับผมขบวนแรกนะครับเราเป็นขบวนเทิดพระเกียรตินะครับ ของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ ต่อด้วย We Love โคราชนะครับ แล้วก็ป่าเขาใหญ่โคราชบ้านเองนะครับ
ขบวนต่อไปนะฮะปรบมือต้อนรับขบวนจากเทศบาล2วัดสมอลาย ต้อนรับเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้กับเทศบาล 3 ยมราชสามัคคีครับ
โรงเรียนเทศบาล 3 ยมราชสามัคคี สำนักการศึกษาเทศบาลนครนครราชสีมา ปัจจุบันเป็นโรงเรียนลักษณะพิเศษในโครงการห้องเรียน 2 ภาษา English Program
และต่อไปนะครับโรงเรียนเทศบาล 4 เพาะชำครับ
โรงเรียนเทศบาล 4 เพาะชำครับภายใต้การบริหารนะฮะโดยท่านประเสริฐบุญชัยสุขครับนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาครับ
และต่อไปนะครับโรงเรียนเทศบาล 5 วัดป่าจิตตสามัคคีนะครับภายใต้การบริหารงานโดยนายประเสริฐบุญชัยสุขนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมานะครับและต่อไปนะครับโรงเรียนอนุบาลบวรนครราชสีมานะครับซึ่งวันนี้ก็นำนะฮะสำหรับคุณครูนะครับแล้วก็นักกีฬาร่วมนะฮะทำการแข่งขันกีฬาอนุบาลในครั้งนี้ด้วยนะครับ
และต้อนรับด้วยนะครับโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาครับโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมานะครับเปิดทำการสอนตั้งแต่เนสลี่นะครับจนถึงมัธยมศึกษาปีที่6นะฮะด้วยคติประจำใจนะฮะวิริยะอุตสาหะนำมาซึ่งความสำเร็จครับ
และต่อไปนะครับขบวนนักกีฬาจากโรงเรียนวัดสุทธจินดานะครับนำโดยนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับคุณสุวคนกิติวัฒนสกุลนะครับคำขวัญโรงเรียนมารยาทงามน้ำใจดีมีวินัยปรัชญาโรงเรียนนะครับสร้างความรู้คู่คุณธรรมนำพัฒนาการนะครับ
และต้อนรับนะฮะคณะนักกีฬานะครับคณะครูครับจากโรงเรียนอนุบาลแสนสนุกครับ
และตามด้วยขบวนพาเหรดนะครับนักกีฬาและคุณครูนะครับจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับ
คณะครูและนักกีฬาทุกๆคนเลยนะครับจากโรงเรียนบ้านพาไรครับ
และต่อด้วยนะครับโรงเรียนอนุบาลบ้านผู้การนะครับคำขวัญโรงเรียนบ้านผู้การปลอดภัยใส่ใจเรียนรู้เคียงคู่คุณธรรมเลิศล้ำความเป็นไทยนั่นเองครับ นี่
ต้อนรับนะฮะคณะครูและนักกีฬาจากโรงเรียนวัดสระแก้ว นำโดยนะฮะท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์ช่างไม้ครับสีประจำโรงเรียนสีเหลืองแดงครับอัตลักษณ์สะอาดมารยาทดีมีวินัยใฝ่เรียนรู้เอกลักษณ์วิชาการเด่นเน้นวิถีไทยใฝ่วิถีพุทธค่านิยมองค์กรครับพลังแห่งความร่วมมือเป็นปัจจัยสู่ความสำเร็จจากโรงเรียนวัดสระแก้วครับ
และโรงเรียนสุดท้ายโรงเรียนบ้านภูเขาลาดนะครับ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 จนถึงประถม 6 นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนคุณสุกัญญาดวงกลางนะครับสีประจำโรงเรียนฟ้าเหลืองนั่นเอง
ยิ่งใหญ่อบอุ่นอลังการ และพลังแห่งความสามัคคีของเราเกิดขึ้นในวันนี้อย่างแน่นอนครับ กับกีฬาอนุบาลนะฮะครั้งที่ 12 MCC Hall The Mall โคราชครับ ร่วมกับทางเทศบาลนครนครราชสีมา จัดความสดใส จัดความน่ารักขึ้น และให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านได้มีความสุข อยู่ภายในการดูแลของคณะครูทุกท่านจากทุกสถาบันครับ
แสดงการแข่งขันในการแข่งขันประเภท Aerobic Dance อีกด้วยเช่นเดียวกันครับ
ทราบว่าเด็กๆตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าแล้วก็ยืนถึงวันนี้เวลานี้ได้เก่งมากนะครับ เก่งมากๆทีเดียวนะครับ ก็ขอให้กำลังใจ ขอชื่นชม กับคุณครูทุกคนนะครับที่ ได้เต็มที่กับ กีฬาในวันนี้ ผมดูเหมือนว่าคุณครูจะเหนื่อยกว่าเด็กๆนะวันนี้นะครับ แต่ก็เป็นความเหนื่อยเป็นความสนุกที่อยู่ด้วยกันนะครับ ในนามของเดอะมอลล์โคราช เทศบาลนครศรีมานะครับ ก็ขอแสดงความชื่นชมและขอบคุณ และขออำนวยพรให้เด็กๆทุกคนหลานๆทุกคน เติบโตขึ้น ด้วยสปิริตอย่างที่มีวันนี้ เติบโตขึ้นด้วย สุขภาพที่แข็งแรงอย่างที่แสดงในวันนี้ เติบโตขึ้นด้วยความสุขรอยยิ้ม น้ำใจที่มีแสดงในวันนี้ ก็ถือโอกาสนี้ขอให้ทุกคนได้เดินทางกลับด้วยความปลอดภัย มีความสุขไปอีกนานๆนะครับ ขอปิดกิจกรรมการแข่งขัน <coughs> กีฬาอนุบาลในวันนี้นะครับ และขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณด้วยนะครับ คุณปรีชาลิมโอด้วยนะครับ ทุกท่านปรบมือ
เรียบร้อยครับ